เล็ก พิมรพัฒน์พัชรการกุล ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร คณะโบราณคดีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
โอ้โฮ
วันนี้น้องเล็กก็เดินทางมาไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ เป็นลูกหลานของชาวจังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง สุดท้ายนี้นะคะ น้องเล็กอยากจะฝากทุกท่านนะคะ ที่อยู่ทางบ้านและทางไลฟ์สดนะคะ ให้มาเที่ยวงานอุทุมพรพิสัยของเรา งานนี้จัดตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 19 ธันวาคมของทุกๆปี และวันเวลาดังกล่าวนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เราสามารถติดตามได้ที่เพจของอุทุมพรพิสัยค่ะ สุดท้ายนี้ใครตบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน ให้มีกินมีใช้ให้ถูกหวย เป็นท่านชายประสบโชคพบอำนวย เป็นท่านหญิงได้ผัวรวยทั้งใหญ่ยาวค่ะ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Welcome to ชุมพรพิสัย Welcome to ชุมพรพิสัย เมืองศรีวิไลอีสานใต้ไทยแลนด์ ทุกคนทั่วแดนต่างมาถนนอาหารปลอดภัย Evening ladies and gentlemen Evening ladies and gentlemen Welcome to ชุมพรพิสัย เชิญมาเที่ยวถนนอาหารปลอดภัย เชิญมาเที่ยวถนนอาหารปลอดภัย ที่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษไทยแลนด์
โอ้โฮ โอ้ ลืม ๆ ๆ
สวัสดีพี่น้อง อิงฟ้าลองให้ปรบมือ มามือนี้บ่ได้มาซื่อๆมาพร้อมความสวย เซ็กซี่ ขยี้ใจ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอาน้องอิงฟ้าไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจแน่นะจ้า กรรมการขาลงคะแนนให้หนูแน่10 10 10 10 สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอิงฟ้า ดิษณียา วราพร มาราศีมรกตแก้วการมณีนินณนครราชสีมาอภิมหึมามหาเศรษฐี สกุลดีมั่งมีเงินทองค่ะ วันนี้นะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมดิฉันถึงเลือกที่จะสวมใส่ชุดไทยแบบนี้ เพราะชุดไทยแบบนี้ หลายคนอาจจะคุ้นหน้าค่าตาอยู่ที่บริเวณศาลหรือข้างทาง เปรียบเสมือนพวกเราสาวประเภทสองค่ะ คนมักจะเห็นคุณค่าเมื่อเวลาต้องการใช้งาน แต่แตกต่างจากงานดีๆแบบนี้ค่ะ ที่อำเภออุทุมพรพิสัยนั้นได้เล็งเห็นถึงความรู้ความสามารถและศักยภาพของสาวประเภทสองจึงจัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาในทุกๆปีเป็นเวลายาวนาน จนเป็นที่จดจำว่าใครไม่เคยมาขึ้นเวทีถนนอาหารปลอดภัย เท่ากับเป็นกระเทยปลอมค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ผู้ส่งเข้าประกวด เทศบาลตำบลกำแพงไม่ได้ส่งเข้าประกวดค่ะ ร้านคู่รักเวดดิ้งไม่ได้ส่งเข้าประกวดค่ะ ร้านยำยั่วเยไม่ได้ส่งเข้าประกวดค่ะ รวยรักเวดดิ้งก็ไม่ได้ส่งเข้าประกวดค่ะ ส่วนผู้ส่งเข้าประกวดคือ 063-908-8687 Facebook คุณจูเหนือจินดีไซน์ รับจัดดอกไม้รับจัดงานแต่งทั่วประเทศไทย inbox มานะคะ เดี๋ยวหนูบอก สุดท้ายนี้จริงๆค่ะ หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุข หมดเรื่องทุกข์ได้ทั้งสิ่ง อย่าประวิงอะไรกันเราจงตบมือพลัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ